ดูเรื่องนี้กันบ้างเขาว่าเป็นอาชีพเสี่ยงตาย
เออ
ว่ากันว่าถ้าโดนต่อยขึ้นมามีสิทธิ์ถึงตายได้ด้วยนะถ้าหากว่าแพ้
ว้าย
เรื่องของพรานล่าผึ้ง
โอ
ที่จังหวัดพะเยาดูซิว่าเขาจะล่าผึ้งยังไงฮะ
้
เดือนนี้จะไม่มีให้
โอ
อุ๊ยแล้ว
้
ตีแล้วนะครับ
ผึ้งใหญ่มาก รังนี่ โอ้โฮ เท่ากับตัวคนแล้วมั้งคะเนี่ย
แล้วคุณยืนอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไรป้องกันเลยให้ดูแบบนี้อย่าไปทำตามนะคนเขามีความชำนาญมีความสามารถนะคุณผู้ชมนะน้องๆหนูๆอย่าไปเลียนแบบอ่ะมาเจอคนนี้ก็คือคุณทองอยู่หมั่นคิดเป็นชาวบ้านในตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาฮะเนี่ยเขาน่ะเป็นพรานล่าผึ้งมือหนึ่งในพื้นที่
เฮ้ย ใช่ค่ะ
เขานำผึ้งแล้วก็ตัวอ่อนรวมไปถึงรังผึ้งเนี่ยส่งออกขายสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวมานานแล้ว
โอ้โฮ
เขาบอกว่าอาชีพนี้ต้องใช้ความกล้านะแล้วก็ความอดทนด้วย
เออ
เพราะว่าต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปไงบางที่ต้องปีนแบบสูงสูงเลยครับ
ค่ะ มันก็เสี่ยงด้วยอะนะ
จริงๆเพื่อไปเก็บรังผึ้งขนาดใหญ่เพราะส่วนใหญ่ถ้ารังใหญ่ประมาณเนี้ย
ค่ะ
อยู่บนต้นไม้
ใช่
สูงปริ๊ดเลยล่ะครับ
ค่ะ
แล้วต้องตัดรังของผึ้งลงมาด้านล่างในสภาพที่ยังไงรังต้องสมบูรณ์นะ
ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง คือตัดมาทั้งกิ่งไม้เลยอะค่ะ
สุดยอดคือตัดลงมาแล้วเนี่ยรังสมบูรณ์อยู่แต่หน้าตาเนี่ยบิดเบี้ยวหมดแล้ว
ใช่ <laughs> โอ๊ย เขาก็ป้องกันอยู่
<laughs> เขาบอกว่ารังผึ้งที่สมบูรณ์จะขายได้ราคาที่ดี
ค่ะ
คือถ้าเล็กๆอาจจะร้อยปลายๆ
ค่ะ
แต่ถ้าใหญ่ๆแล้วก็เป็นพันนะครับ
โอ๊ย
อ่ะเขาบอกว่าน้ำผึ้งเนี่ยถ้ามาบีบๆขายแล้วก็บรรจุใส่ขวดเนี่ยขายได้ขวดหนึ่งต่ำๆก็สามร้อยห้าสิบบาทนะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเจอแม่ค้าพ่อค้าขาย
ค่ะ
น้ำผึ้งไม่ต้องไปต่อเขาหรอกใช่ไหมบางคนบอกอุ้ยสามร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยได้ไหม
เออ ค่ะ ค่ะ โอ๊ย ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก
ทำไม
ช่วงนี้น้ำตาลแพง
โอ้ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หยอกเล่น
เอาคุณผู้ชมใครสนใจนะอยากซื้อผลิตภัณฑ์จากผึ้งของนายทองอยู่ก็สามารถติดต่อไปได้หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนี่โทรไปคุณทองอยู่หมั่นคิดนะครับ
จ้ะ โอ้โฮ รังผึ้งมีหลายไซซ์หลายขนาดนะมีตัวอ่อนผึ้งด้วย
ตัวอ่อนนี่ก็ทานได้
อืม นะ แล้วก็น้ำผึ้งอีกต่างหาก ก็ลองติดต่อเข้าไปดูนะกว่าจะได้มาไม่ง่ายทีเดียวก็ต้องยอมเขานิดหนึ่ง
ครับมากครับ ไม่ง่ายไม่ง่าย
ให้เขาจ่ายเขาไปเลย ไม่ต้องไปต่อนะคะ